มันไม่ตัวใหญ่ ใช่แต่ว่ามัน มียาก น้ำกลางฟ้า ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ยจะอยู่แถวๆมุมตรงที่รถจอด ครับ ต้องออกใกล้สินะไกล เพราะว่าทางนู้นเป็นมังกรก็จริง แต่มันเป็นมังกร มังกรปะทะเสือ เพราะฉะนั้นน้ำตัวนี้ต้องให้มีมูฟเมนต์อยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เปิดเลย
จำเป็นต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่จำเป็นแต่ว่าเวลาเปิดเมื่อไหร่ก็ เปิดเปิดน้ำ
น้ำพุ
แล้วก็ครอบบริเวณนี้ด้วยยันสูงไอยัน
ให้สุด
ยันไทสวย เก้าตำแหน่ง แปดทิศ
ตั้งน้ำไทย จะน้ำผุดก็ได้นะ หนึ่ง สี่หนึ่งสองสามสี่ เจ็ด
ต้องทำสลายล้างแผล
โต๊ะอีกเลย
ไม่ใช่
อันนี้ก็ ดูจากที่สี
โอ้โห
โอ้
เข็มทิศพิเศษ ในวันนี้คือ เอเชีย
อืมแค่สี่สอง
ถูกแล้ว
ห้องนี้
อืม
ผมก็เรียกว่าตึกมันใหญ่ อันนี้ได้หรอ
ให้วางดอกไม้แดงเก้าดอกในแจกันเขียว
นี่ต้องแบบแค่คริสตัลเจ็ดดวง
แหวนลูกแก้ว
คริสตัลครับ
อืม ได้แดง
วางตาราง
อ๋อนั่นไงมี มีแจกันดอกไม้แดงอยู่ตรงนู้น
มันไม่เด่น
มันต้องเอามาวางตรงเคาน์เตอร์
เออทำทำอะไรให้ดูเด่นๆเลยอะ
มันต้องเอามาวางตรงเคาน์เตอร์
ไหน
เคาน์เตอร์คิดเงิน
ที่นี่เลี้ยงปลาเก้า ในตำแหน่งเก้า ทองแปดดำหนึ่ง
ที่เก้าครับ
อืม
ดำหนึ่ง เว้นในทิศ S เก้า
ตาราง
ครับ ตาราง
ตะขาบ
ตาข่าย
แต่ว่าที่พื้นนะครับ
หลังประตู
สีขาว
เอาสีขาวใช่ไหมคะ
ตีเส้น
ถูกแล้วพี่ N W
อ่า ทิศอะไรนะ
N W
หลังลูกสีขาวเส้นสีขาว
เอาเต็มเต็มห้าที่เราเนี่ย เนี่ย อยู่นี่เลย นะ เรามานี่แล้วก็ตีเอา
สองแผ่นนั่นแผ่นสองแผ่น
ตีดู ตีก็ถามว่า
ตามนี้นะ
ต้องเพิ่มดู
เป็นแนวเสาระหว่างเสาสามแผ่น
ตำแหน่งสามให้มีไฟ มังกรอย่าลืมตั้งน้ำด้วย
ครับ
น้ำเต็ม
อืม
ใช้วิชาน้ำเนี่ย หักล้างหักล้างหนึ่งคือโหลสูสองวิชาน้ำสามคือ balance สมดุลมังกรกับเสือ ตรงนี้ชัยภูมิเสียเสียเพราะว่า
เสือ
เสือ
เสือใกล้
เสือยาว
เสือใกล้เสือใหญ่
ใกล้ยาว
ส่งงานอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้ อืม แล้วเสร็จแล้ว ทั้งเสือทั้งมังกรเนี่ยนับเป็นเสือเป็นมังกรได้แต่ว่ามันเป็นเสือมังกรที่ไม่ตรง
ตรงเกินไป
เป็นอันดับสอง แย่เป็นอันดับสอง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดีเป็นอันดับสองแย่เป็นอันดับสองอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่ง คืออย่างนี้ ตรงไปข้างหลัง การนี้มันจะมาเป็นเสือหน้ามันเป็นเสือกับมังกรกลับหลัง ตัวนี้สวยที่สุด ถ้าจะจำได้ไอ้มังกร ร้านฟิตเนสอะ
ที่มีรัฐ
นึกออกไหมตอนนั้นผม โอ้โห
ไปได้หลักเหมือนกัน
ไปไม่กลับเลย
เขาจับไว้ตรงนี้แล้วก็วางให้อยู่ไป
พักร้านค้า ร้านค้า
เนี่ย
ได้ดับ
เอา
นี่ไงสาร ทำได้
เรื่อง
ทำได้
ก่อน
เรื่องทรัพย์ สั่งทรัพย์ แก้สมดุล โต๊ะวางที่ โชคดีที่โต๊ะที่มันอยู่มุมนี้ไม่งั้นปวดแต่เดี๋ยวประมาณเดียวแต่ให้เพิ่มดอกไม้แดง นะเพิ่มดอกไม้แดง
อันนี้ดอกไม้แดง
ไม่ ต้องสา
เอาไป มันมันเริ่มเหี่ยวแล้ว
มันไม่เด่นเออมันไม่เด่นมันไม่เด่นกุหลาบแดงดอกเอาเอาแบบเด่นๆดอก
ต้องเบ้งเบ้งนิดนึง
ต้องเก้าหรอไม่ใช่แปด
เก้า
เอาดอกใหญ่ๆเอาดอกใหญ่ๆ
มันเป็นร้านค้าก็ทำดอกไม้กันแล้วกัน
เดี๋ยวให้ดู
ม่วงขาว
E
ม่วงขาว
E S E ม่วงแดง S E ม่วงแดง
อืม ม่วงแดง มันจะได้สดชื่นด้วยมีเสียงน้ำด้วย
เออมันควรจะมีเสียงเพลงนะ
ใช่ค่ะ
ปกติก็มีนะ
เปิดเพลงนิดนึง
เปิดเพลงนิดนึง
เปิดเพลงพึ่งน้อยนิดนึง
เข้ามาเงียบเชียว
เงียบนี่ไง
ไม่หมายถึงหมายถึงว่าเดี๋ยวพอหลังจากนี้
ไม่เขาเปิดอยู่แต่พอดีเขาคุยก็เลยปิด
ปกติเปิดใช่ไหม
อ๋อปกติเปิดใช่ป่ะ
เก็บเหรียญ
ติดเหรียญจีนที่ที่ใบ อะไรเนี่ย เอาสิบหรือเก้า
สิบ
สิบ
ค่ะ เหรียญจีนโปรย สิบเหรียญ
เฮ้ยมีเงื่อนไขอยู่อย่างนะปล่อยมันตกมาปล่อยมันตกแต่งไม่ได้นะ
ต้องติดไว้ที่บาน
ต้องต้อง
ติดไว้ที่บาบาบานบานพับ
ไม่คือให้วางไว้ด้านนอก อ่าแล้วอย่าง แปะติดที่ขอบประตูอะแต่ว่าเป็นอย่าง แปะทั้งเชือกเลยไม่มีเชือกไม่ได้ เพราะนั้นทุกปีเนี่ยจะต้องเอามาเปลี่ยนเชือก
ซื้อใหม่
ก็แล้วแต่ไง
อืม ซื้อใหม่ทุกปี
อ่า เปลี่ยนเชือกแล้วทำความสะอาดเพราะว่ามันจะมีอัปมงคล เข้ามาแทน
ไม่ถ้าถ้าพูดถึงติด เหรียญที่แอร์อะไร ติด
ที่นี่ไม่แก้คนบ้านดาว
วางใช้อย่างเดียว
กระตุกอย่างเดียว เออ กับเนี่ยใช้มังกร ถ้าโอ้ไม่ต้องมันเยอะ เสือเบ้อเร่อแล้วจะใช้เสือเหลียว ใช้ติดไอ้นี่ดีกว่า ติดยาแล้วก็ เอ่อ หัวเหลียว แต่ที่บ้านให้ติดยาเฉยๆไม่ต้องหัวเหลียวที่นี่เอาเพราะว่ามันเล็ก แทนนั่น การแก้คนแก้บ้านแก้ดาว มันจะไปตรงกับ เอส หนึ่งหรือเปล่า
แดงวัดทิศ
ใช่แหละอันนั้นตัวย่อมาถูกต้องมันคือมุมของห้องตรงนั้นพอดี
S
มันเป็น S แหละตามประตูนี้มันจะเป็น
S ใช่ค่ะใช่ค่ะ
S หนึ่ง S สาม แต่น่าจะเป็นตามตามแผนน่าจะเป็น S สอง
ที่เตา
S หนึ่ง
ว้า
S สองจะขึ้นจากมุมหน่อย
เนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหมใช่
ประมาณนี้
ต้องอยู่ด้านข้างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
S สอง S หนึ่ง S สาม
เอา S
S สองอยู่ตรง บ้านขยะ
ปล่อยก่อน
มี เอส หนึ่ง
เราจะตั้งเตาเหรอครับ
ข้างนอกเป็นไร ช่วง
ห้องน้ำ
ช่วง หยวนหยุ่น หกเจ็ดแปดเก้า
ส้วมครับส้วม
มันมีกี่ห้อง
ห้องส้วมกี่ห้องห้องหนึ่ง
อ่ะหกเจ็ดแปดเก้า
แต่แต่ว่าห้อง ห้องน้ำของพื้นที่อยู่
ไม่เอาในนี้ดิพูดถึง
เอาของเราดิ แต่ก็คือทำเป็นส้วมนอกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็หกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ไรทำให้เป็นส้วมส้วมส้วมซับ
อย่างอื่นไม่ต้องเอาแต่หยวนหยุ่น
อืม
เอาสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นโลหะ แขวนใน W กับ เอ็น ดับเบิลยู จะเป็น decorate อะไรก็ได้แต่ให้มันเป็นโลหะ
ก็คือมุมนี้ เหมือนกับหน้าประตู แล้วก็ W ก็คือมุมนู้น
ไม่ เอ็น ดับเบิลยู
เอ็น ดับเบิลยู ก็คือข้างหน้าประตูเนี่ยฮะสมมติเนี่ยถ้าเป็นห้อง
อ่า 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 N เอ็น ดับเบิลยู นี่ถ้าตรงกับหน้าประตูแล้วมันมีเหรียญสองอยู่ นอกใน เพราะฉะนั้นติดที่เนี่ยกลางหน้าต่าง
อ๋อ
ก็ติดเหรียญเหมือนกัน
เพิ่ม W
ติดเหรียญก็ได้
ติดเหรียญเหรียญสอง
เออ เพิ่มกาน้ำดีกว่าไหม ได้ ที่อยู่ตรงนี้
ก็เป็น เป็นพิฆาต
แต่ถ้าตั้งเป็นเคล็ดอะก็โอเค
พิฆาตเป็นประธานนะครับ
เออ ตั้งเป็นเคล็ดเฉยๆ คือถึงเวลาก็จุติ นะ ดูยอดรวมนะ ต้องดูยอดรวมนะอย่าดูรายวันนะมันมีวันดีวันเสีย เออดูผลรวมเป็น curve อ่ะ โอเค เพราะแบบโอ้โหเวลาสร้างไปปรึกษาก่อน แม่
ก็จะตั้งใจทำ เพิ่ม เพิ่ม